ปางมาทีไรฝนตกหนักทุกทีที่นี่เป็นเพราะปางเหรอ
จริงจริง ใช่พี่ปางมาฝนตก
อันนี้น่ามาจริงไหม
อ่ะเอาของจริงสิพี่อืมของพี่ล่ะ
โปรค่ะ อันนี้มาจากสองเพจ
อันนี้ก็ของจริง
ฮะ
เป็นนาง
เป็นนางร้องลายประสานทำไมเขาไม่ร้องตรงที
อุ้ยพี่ปางบอกว่าทำไมเขาร้องลายประสานแต่เขาไม่ร้องตรงคีย์
สวัสดีค่ะ ตัวไหนก่อนดีคะ เดี๋ยวเริ่มเลยเพราะว่าเดี๋ยวพี่พิมพ์ต่อวันนี้มีสองตัว
มีกี่ตัว โอเคมาเดี๋ยวให้ให้พี่ปางเปิดโปรให้เสร็จแล้วจับสิบนาทีนะสองตัวโอเค
เออโปรโปรเลย
อุ้ยอันนี้ตัวดัง
ว้าย
อุ้ยตัวดัง
นี่แหละ
โลชั่น
มา
ตัวที่รอคอย
ก่อนเลยไหม
เอาโลชั่นก่อน
รอคอย
โลชั่นนะคะจากตอนนั้นที่ทุบสถิติไปคือเป็นเพราะว่าไลฟ์เจนนี่ที่แบบขายดีมากๆ
ว้าว
แต่ว่าวันนี้ค่ะปามีโปรมาอีกต้องต้องบอกก่อนว่าขออนุญาตบอกโปรก่อนได้ไหม
อ่ะ
ได้เลย
ได้
แต่ปาไม่รู้ว่าลูกค้าจะกดได้เท่าไหร่นะ คือจากปกติเนี่ยนะคะ เราก็จะขายอยู่อยู่ที่คู่เนี้ยสองร้อยเก้าสิบค่ะ แต่ว่าวันนี้พิเศษนะคะ
จ้ะ
ก็คือ หนึ่งคู่จะอยู่ที่สองร้อยสิบเก้าบาทสองคู่จะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบแล้วก็สามคู่จะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบ
โอเค ถ้าโปรดีขนาดเนี้ยห้านาทีเลยตอนนี้
และ ใช่ค่ะ เออแล้วถามว่ามันใช้ยังไงมันมันช่วยในเรื่องอะไรแน่นอนค่ะปางทิพย์นะคะ ดังในเรื่องของผิวค่ะ ตัวนี้นะคะ
เออ
ไม่ใช่แค่โลชั่นธรรมดาแต่ว่าเป็นโลชั่นที่กู้ผิวให้กลับมาขาวใสได้ไวมากๆ
ไม่เป็นไรเลย
และตัวนี้ไม่ใช่แค่ความออร่าแต่ยังมีความละมุนผิวเด็กยิ่งใช้ยิ่งผิวเด็ก ผิวมันจะรู้สึกว่าใสออก
ว้าว
ลูกค้ากดได้ร้อยแปดสิบเก้าบาท
มาเลยแบบนี้เลย อ่าโอเค ลูกค้ากดได้ร้อยมันมีโค้ดนะคะมันไม่แน่ใจว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าหนึ่งคู่ ลูกค้าอาจจะได้ร้อยร้อยเก้าสิบเก้าสองคู่อาจจะได้สามสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทแค่นั้นเอง
เอ
อ่ะลองดูว่าใครได้เท่าไหร่เนาะ
อ มึงตอนนี้ทุกคนได้ถูกมาก และของพี่ปางคือดังมาก
ได้ถูกมาก
เออ
ตรงนี้
เออ
ขอบคุณมากขอบคุณเจนนี่มากๆที่ให้
อ่ะพี่ปางทาโชว์หน่อย
นะคะ ตัวแรกอยากทาแขนเจนนี่ได้ไหมเพราะว่าเจนนี่ไม่ต้องห่วงนะว่าตัวนี้จะเหนียวเหนอะหนะเพราะตัวนี้เป็นโลชั่นที่ไม่เหนียวเหนอะหนะหลายๆท่านอาจจะเคยใช้โลชั่นที่เหนียวเหนอะหนะมาเนาะแล้วอาจจะกลัวที่จะใช้โลชั่นแต่ปางบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ
ได้
แห้งแล้วก็ซึมลงผิวได้ไวมากๆเจนนี่จะรู้สึกว่าสบายผิวมัน
อุ้ยสบายมาก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้
อ๋อโอเค
ให้มันโอ้ย
อยากช่วยอยากช่วย
ไม่ต้องหรอกนะนะคะช่วยเนี่ย
หอมมากเลยอ่ะ
ยิ่งสีผิวไม่สม่ำเสมอลูกค้าใช้นะผิวจะกลับมาขาวใสได้ไวภายในหนึ่งอาทิตย์
โอ้ หอมมาก
ทาขวดใสก่อนแบบนี้ค่ะโอ้
ทาขวดใสเปิดเปิดผิว
เปิดผิวไปก่อนค่ะจากนั้นทาขวดเข้มตามแบบนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะอันนี้คือแบบเปิดเลย
รีบกดนะแกพี่ปางมาไวไปไวนะห้านาทีจบโปรนี้นะ ได้สองขวดราคานี้ไม่มีแล้ว ราคานี้ไม่มีแล้ว
ในตะกร้ามีตัวเลือกด้วยนะคะ
แผลแบบนี้รอตกสะเก็ด
ในตะกร้ามีตัวเลือก ให้นะ
ใช่
จริง
อันนี้ได้หนึ่งขวดใช่ไหม
อ่าหนึ่งแถมหนึ่งมันจะได้ไปสองขวดค่ะ
หนึ่งใช่ได้
อุ้ย
แต่ถ้าสองแถมสองก็จะอยู่ในตะกร้า
สองขวดเลย
ไอร้อยแปดสิบเก้านี่คือสองขวดเหรอ
กดได้เลย
ใช่ได้สองขวดเลยเพราะว่าเราให้ใช้คู่กันมันจะได้ขาวคูณสองนะคะ
โอ้ โอ้โห
นี่รู้สึกว่าแห้งหรือยังตอนนี้
ขอลิปหน่อย อุ้ย ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วนี่
มาไวไปไวเลยเนี่ยนี่มันมีความแบบแห้งซึมลงผิวได้ไวไม่เหนียวเนินอ่ะ
โอ้โหดูดิ ดูผิวดิพี่ปัง
จริงเจนี่ตัวนี้อ่ะแนะนำ
หอมอ่ะ
หอมจัง
เลย
โอ้โห
แล้วมีคนบอกว่าปางพอกผิวปางไม่ได้พอกปกติปางจะใส่ชุดสีดำตลอดเจนี่สังเกตไหม
พี่ปังพอกไม่ได้ถ้าถ้าพอกเราดูออกแกมีรอย
พอไม่ได้
ใช่มีรอยสักค่ะ
สัก เออเอามาอีกตัวหนึ่ง
มาต่อไปนะคะขออนุญาตค่ะเจนี่วันนี้อาจจะพูดเพราะนะเพราะว่ามารยาทดีฝึกมารอบที่แล้วไม่ได้เลย
ว่ามันต้องหนูชอบนะดูเป็นตัว
จริงปะ
เออ
เอง
อืมอย่าเดี๋ยวก็ทาปากซะเลยนี่
เออ เนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มแล้วแหละ
ละยังไม่ทาปากนะคะทาปากเดี๋ยวรอพี่พิมพ์นะ
เออ เออ
ถือไปช่วยขายเป็นแบบเป็นคนช่วยขายชอบช่วยนะคะ ดูแลคนอื่นยกเว้นตัวเอง
อุ้ยหอมหมดเลยอ่ะ หอมหมดเลยอ่ะแก
นี่ นี่แล้วก็เวลาที่ชอบทำเล็บเล็บเริ่มดำแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยค่ะทาไปเลยค่ะปลายนิ้วแบบนี้
เดี๋ยวทีหลังก็แชทมาบอกกันได้
เออนะคะเนี่ยเจนนี่ต้องทาอย่างนี้บ้างนะเดี๋ยวเอาไว้ให้ใช้เลยนี่ทาแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะแล้วเราว่าผิวใสคู่นี้ราคาคือน่ารักมากลูกค้ารีบกดของมีจำนวนจำกัดเหมือนรอบที่แล้วก็หมดหมดเกลี้ยง
โอเค เออ อุ้ยชอบมากเลย หอมมากดูดิโอ้โหพี่ปังหอมมาก
อ่ะบอกเลยว่าหอมมาก
อุ้ย หอมมากทุกคนอันนี้เหลืออีกสองนาทีสุดท้ายนะ
ขอที่สุดท้ายมาค่ะทุกคนค่ะที่กดเลย
ได้สองขวดได้อะไรบ้างคะ
ได้อ่าตัวฟื้นฟูสภาพผิวตัวรองพื้นผิวไปเสร็จปุ๊บก็ได้ตัว booster
อุ้ยได้สองขวดแกของพี่ปางเลิศมากแล้วพี่ปางคือเป็นแบรนด์ดังมากพี่ปางดังกับเรื่องนี้มากนอกจากเฮ้อเฮ้อเอาหนูหยุดเวลาดิ
คุ้มมากๆ จริง อืมไม่ อยากอยากอยากผลิตยาละลายเสมหะให้นะ
ขอบคุณค่ะเอาเฮ้อเฮ้ยเอาไง
ไปค่ะ ไม่ไม่เหอะ
music เริ่มนิดนึงเลย หยุดเวลาให้นี่
ไม่คนละลิขสิทธิ์ไม่ได้ไง
เอาเปิดเพลง
เอาเพลงของตัวเองเอาของตัวเอง
เออ
ดวงใจดวงใจ
ไปดูใจดูใจ
เพราะว่าเธอคือดวงดี
เออ
ดวงใจ
เพราะว่าเธอคือดวงใจเป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจจะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป
โอ้พอแล้วพอแล้วพี่เฮ้ย เฮ้ยดูเหนื่อยเนาะพวกเรา เร็วๆหนึ่งนาทีสุดท้ายนะของพี่ปางนะ
อ่ะมาค่ะตอนนี้ลูกค้ากดได้เท่าไหร่หนูอยากทราบจริงๆอยากทราบจริงๆ
อุ้ยลูกค้ากดเป็นแสนแล้วค่ะตอนนี้
ไม่ไม่ไม่ราคาได้เท่า
อ๋อ
ราคาได้เท่าไหร่
ไหร่เราเป็นห่วงว่าที่มาวันนี้คือมันเป็นวันที่พิเศษแหละสำหรับไลฟ์เจนนี่ไลฟ์อื่นนะปางก็ให้ลูกค้าซื้อนะปางขายเท่าไหร่ลูกค้าก็ต้องซื้อเท่านั้นแต่วันนี้มันพิเศษไงเพราะว่ามาในไลฟ์ของเธอไง
อ๋อ ได้เข้าใจค่ะพี่ปางน่ารักที่สุดขอบคุณสำหรับไมค์ตัวนั้นด้วยตั้งแต่ได้ไมค์ที่พี่ปางแนะนำ
เออไม่ ยังไม่ได้ใช้เลย
ใช้แล้วจ้าเพราะมากโอ้โห
เป็นไงเสียงเหมือนเดิม
ร้องดีมากพี่ปาง แนะนำเรื่องร้องเพลงให้เจนเยอะมาก
อืมฟังก็วางอะไรก็อุ้ยทำไมผมเปียกเลยวะไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่า
อืม อายุอีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
เอาเหรอหนึ่งนาทีสุดท้ายตอนนี้เตรียมถอดแหวนนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มสบู่แล้วนะคะลูกค้าตอนนี้กดไปได้เท่าไหร่แล้วเป็นยังไงบ้างอยากให้ลูกค้าลองเปิดใจแล้วก็ใช้
เออ
booster
อ่ะในระหว่างคนกดตัวนี้พี่ปางทำโปรสบู่มา
เอามา
เอามาขอจริงๆนะ
ทำแล้วทำแล้ว
อ๋อ
เท่าไหร่
จริงเหรอ
อย่ามายุ่ง
ยังไงยังไงดิยังไงดิ
จริงเหรอตะกร้าสบู่พี่ปางหน่อยค่ะทีมงาน
ตะกร้าสบู่หน่อยค่ะตอนนี้โลชั่นโอเคไหมโลชั่นโอ
อืม
โอ้โหออกไปเยอะแล้ว
เคแล้วเนาะหนูขออุ้ยเดี๋ยวตอนก่อนอื่นนะหนูต้องขอขอบคุณลูกค้าแล้วก็คุณ เอฟ ซี ทุกท่าน
เออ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 โอ้ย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 
ไปสิ มาต่อไปนะคะเราจะให้เจนนี่ล้างหน้า
ฮะ
ไม่ไม่ไม่พี่พูดเล่นพี่พูดเล่นอย่าไปเชื่อพี่มาก
เดี๋ยวมีอีกหลายคนมีอีกหลายคน จริงๆแกพูดจริงแต่มึงเชื่อไหม
อุ้ยอันนี้ตีแล้วเนี่ย
เห็นเป็นหน้าเหรอ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
อย่าเอาเลยไหมคะสบู่ไหมคะสำหรับตัวสบู่นะคะลูกค้าขา
จ้ะ
หนูก็จำโปรไม่ได้ด้วยแล้วล่ะ
เอามา
ตอบ ดี แอล วี สามสามห้าหน่อยค่ะพี่การ
สบู่นะคะสบู่เลยไหมจ๊ะเจนนี่จ๋า
ได้จ้ะมา
สบู่เลยค่ะ
สบู่ค่ะตอนนี้คุยอยู่กับปางปางทิพย์ตัวจริงนะคะแล้วก็กระดูกกระดิกได้ด้วยนะคะปกติเนี่ยหนึ่งก้อนเนี่ยที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทแต่วันนี้ค่ะฟังนะลูกค้าสบู่เป็นอะไรที่จึ้งมากสามก้อนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทห้าก้อนสามร้อยแล้วก็วันนี้โปรคือฟังนะทุกคนว่าห้าก้อนได้สามร้อยแล้วใช่ไหมวันนี้สิบก้อนได้ไปแค่ราคาห้าร้อยหกสิบบาท
มากสุด โอ้โห
เดี๋ยวหาตะกร้าให้พี่
โอ้โหทุบทุบทุบ
ตะกร้าพี่ชื่ออะไรนะ
ตะกร้าไงไมโบไงสบู่ไมโบไง
ภาษาไทยหรือภาษาอะไรคะ
เอ่อภาษาอังกฤษค่ะ B ค่ะ
B
เออ M ค่ะ M ก่อน
M
M Y เว้นวรรคแล้วก็
Y
B แล้วก็ O ค่ะ เจอไหมคะ
ตะกร้าไม่ขึ้นใช่ไหม
เจอไหมจ๊ะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เออ
ไม่มันจะเป็นโปรไลท์มันจะเขียนเป็นโปรไลท์
มาแล้วค่ะ
มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ
เท่าไหร่นะคะ
ปกติ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท วันนี้หนูอยากเชียร์มากๆเลยสำหรับ ห้า ก้อนนะดูดิ ห้า ก้อนนะได้แค่ สามร้อย แล้วก็ สิบ ก้อนอ่ะห้าห้าร้อยหกสิบ
อร่อยหกสี่
แต่ว่าตัวเนี้ย
ที่มันขึ้นร้อยเก้าสิบแปดคืออะไร
มันน่าจะได้คูปองไง
สามก้อนเหรอ
อันนี้ได้กี่ก้อน
สามก้อนสามก้อนร้อยเก้า
สาม
สามก้อน
โอ
ก้อน
แปด
ได้คู
ใช
้
โอ้โห่ อันนี้ใช้กันหน้ากับตัวจ้า
ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัว แต่ว่าตัวนี้เขาเป็นสบู่ที่มาร์กหน้าได้นะคะ ตัวนี้ทำให้พวกสิวฝ้ากระเนี่ยจางไว เพราะว่าเขามีไฟโตดีเอ็นเอจากกุหลาบเข้มข้นเข้ามา
เอ อแลดูจางไวแลดู
เออ กูรู้แล้วแหละดูจางไวแล้วทำไมกูผิดทำไมไม่ปรับปรุงล่ะ
เออ ไม่ใช่เรานะโอยอน
ขอโทษค่ะมันก็ปากหมาแบบนี้แหละ แต่ว่าปังจริงใจนะผลิตภัณฑ์ที่ปังใช้ทุกตัวเนี่ยปัง
ใช่ใช่ใช่พี่ปังจริงใจ
เออ
ใช้แล้วก็ปังเป็นคนที่แนะนำแล้วก็บอกต่อเนี่ยอย่างจริงใจนะคะ
อืม
เอออยากเจอคนจริงใจเวอร์มีไหมแถวนี้
เป็น ไม่มีหรอก
ทำไมต้องใช้สบู่พี่ปัง
เพราะว่าเป็นสบู่ปังทิพย์ใช้แล้วผิวดีไง เออ แล้วจะไปใช้คนอื่นทำไมอะ
เออ เออ
เออ
และหน้าพี่ปังคือดีจริง
เออ ใช่ค่ะ หน้า เปิดหูและหน้าดี
ๆเปิดเอ้ย แล้วถ้าเปิดก็น่าดูเอ้ย ชอบชอบชอบ
มามามา
พบกับนักร้องเสียงหวานสันควายสันได้มา มาค่ะ
มาบุญถือให้
ชอบชอบชอบ
อุ้ยลูกค้าได้ห้าก้อนสองห้าห้า
อุ้ยอะไรนะ
ห้าก้อนได้สองห้าห้า
โอ
โอ้ยไม่ก็ตั้วนี้ชุบน้ำไปนิดนึงอย่าชุบเยอะนะคะสำหรับช่วงฮาโลวีนนี้นะคะ ก็อยากแนะนำให้ทุกคนได้ใช้เพราะว่าตัวนี้ลบเมคอัพโคตรดี
โห ช่วงฮาโลวีนนี้
หา หาแต่งนงแต่งหน้ากันฉ่ำเลยนะคะเป็นเออสิวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เกิดจากการแต่งหน้าด้วยนะถ้าใครแต่งหน้าเยอะๆใช้หน้าทุกวันอย่างเงี้ยนะเนี่ยเออก็ลองใช้ดู และตัวนี้เวลาถูไปนะคะฟองนะคะเขาจะไม่ใช่เอ่อไม่ได้เป็นสารที่ทำให้เกิดฟองนะคะ แต่ว่าไมโบเขานำนวัตกรรมนะคะ ที่เปลี่ยนฟองให้เป็นเนื้อครีมค่ะ และตัวนี้ปานจะบอกว่าสบู่นี้บิดได้
โอ้ my god อุ้ยอุ้ยอยากขับมอเตอร์ไซค์เลยอ่ะมันบิดได้
คนละบิดมึงคนละบิด
ปกติบิดบิดเป็นรูปรวยคุยได้
โอ้
อุ้ยปาก
ยชอบมากเลยอ่ะ
โอ้ยกูเหนื่อยโอ้ยหยุด
ชอบชอบชอบ
เอ้าก็มันไม่จับนี่บิดเป็นรูปรวยคุยเสร็จ เราก็ไม่บิด
ปาก
ไม่ต้องบิดนี่
ใหญ่ปาก
ฟังนะ การที่บิดแบบนี้ไม่ได้ว่าแปลว่าบิดเล่นเอามาทำเล่น คือเราจะให้ดูว่าที่เนื้อเขาทำนิ่มออกมาแบบนี้ นั่นหมายความว่า หลงหัวแล้วที่หนังเนี่ย นั่นหมายความว่าเขาเขาถูกกักเก็บสารสกัดได้เป็นอย่างดีมากกว่าเนื้อสบู่ที่มีก้อนแข็ง
เอ
เออ
เข้าใจยังเวลาใช้ไปมันเลยเห็นผลจริงๆตอนกูอาบน้ำกูไม่มาบิดรูปนั้นรูปนี้เล่นหรอกเหี้ยกูก็ล้างธรรมดานี่แหละเข้าใจยังแต่ปางแค่อธิบายว่าทำไมมันถึงบิดได้แล้ว
อ เออก็จริง เข้าใจแล้ว
เออ
เออ
ลูกค้าจะได้รับสารสกัดอย่างเต็มที่เวลาล้างไปนะพวกฝ้าสิวแล้วก็รอยดำจากสิวหายไวมาก
แลดูแลดูให้
แลดู
ๆโอ้ยเหี้ยแลดูหายไว
เออ
เออ นะ
เข้าใจยัง
อ่ะใครที่อยากจะ บอกแลดูสำหรับมาจาก
แลดูนั่นแหละเออที่พูดมาทั้งหมดลูกค้าขามันก็ห้ามปางพูดไงแล้วก็จะ
แลดู
แลดู
ยังไม่ได้พูด
อ๋อโอเค อ่ะสองนาทีสุดท้ายนะสองตะกร้ากดได้เลย
ไปราคาเหลือเท่าไหร่นะคะช่วยฟังพูดหน่อย
ตอนนี้สามก้อนเหลือร้อยเก้าสิบแปดบาทค่
โอ
โอ้โหฟอง้เยอะมาก
ะ
นี่ทุกคนดูเออบังไปเลย อยากช่วยแล้วรู้แหละแต่ก็ไม่ต้องบังหรอกค่ะ
<laughs> รู้สึกผิดว่ะ
เออเออวันนี้น่ารักนะแต่งเหมือนเซรามูนเนาะ
อ่า เหมือนก็ได้
น่ารักอะ
มึงสบู่ฟองเยอะมาก
อืม
แต่แนะนำนะคะอยากให้เอาโลชั่นทามือสักนิดหนึ่งเวลาจับมงจับไมค์จะได้สวย
อ่า
เอ อ
มีเวลาก็ทำเล็บบ้าง
อ่ะช่างทำเล็บพรุ่งนี้มาหน่อยนะคนเดิมอ่ะ
ไม่หมายถึงปัง นี่จริงคือบอกเลยมาร์กตรงไหนเนียนตรงนั้นช่วยเรื่องของสิวฝ้ากระฝ้าฝังลึกแม่ๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าอุ้ยสิวขึ้นแล้วปึ๊บปั๊บไม่ชอบทาครีมกันแดด
เออ เออเอา
เออก็จะเป็นแน่นอนมึงเตรียมตัว
กูเป็นประสาทแล้วตอนนี้
กูด้วยอืมอ่ะ
เออ
อย่าพูดกู
สามก้อนสามก้อนหนึ่งนาทีสุดท้ายจ้า
สามก้อนเหลือที่เท่าไหร่นะสามร้อยเก้าสิบหรือเปล่านะ
ร้อยเก้าสิบแปดบาท
ร้อยเก้าสิบแปดบาทจ้า
โอ้โห ลดไปอีกเหรอแต่หนูอยากแนะนำโปรแบบนี้แหละสามก้อนนะลูกค้าอย่าใช้เยอะ
โอ้โหใช้วันเดียวหมดเลยเหรอเนี่ยหมดแล้วนะ
ไม่ยังไม่หมดโอ้โหนี่แบนแบนขนาดนี้เหี้ยเนี่ยกูดึงมาให้มึงดูก็ได้
เลิศ
เอ้ย
กดเลยนะคะมี
มหัศจรรย์นะมันมหัศจรรย์ใจอะ
สองตะกร้านะอันนึงอันนึงเป็นโลชั่นนะคะอันนึงเป็นสบู่ล้างหน้าเป็นมาร์คโซฟ
ค่ะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนี่เห็นไหมหอม
อืม
ชื่อแบรนด์ว่าอะไรคะพี่ปังไมโบ
หอม
ไมโบใช่
มาเบอร์
ทำไมถึงไมโบอ่ะ
ไมโบ
เออ
ก็คนขายชื่อโบเจ้าของอ่ะไม่มาแล้วไม่ชอบมากินชอบกินเหล้า ไอ้มาแทน
ยายโบ ยายโบดูอยู่หรือเปล่ายายโบ
ใช่ค่ะ
เห็นอยู่หรือเปล่ายายโบ
เออพี่โบพี่สาวแล้วก็นี่โลชั่นปากทิพย์จัดไปเลยค่ะตัวนี้มีเอ็นแคปซูลนำเข้าจากสวิตด้วยนะ พวกแบบ
เออ
อืม
เราก็เน้นแบบตัวเซรั่มอะใช้ให้มันเห็นผลอะถ้าถ้าสั่งไปแล้วไม่เห็นผลอะขายทำไมอะ
อืม
อืมเข้าใจยังอะ
ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
ก็หลายปีแล้วแหละ
อืม
เนาะ
ต้องรู้หรอก
ขายดีไหม
โอ้ยเทน้ำเทท่า
มีคนซื้อไหม
เยอะแยะ
เนอะ
อืม
อืม
ซื้อมาให้กูเซ็นด้วยหน้าเวที
อืม
แต่จริงนะ
<laughs>
ใครซื้อไปแล้วเอาไปให้น้องปังเซ็นหน้าเวทีได้นะคะ
เออ
อุ้ยอย่าพูดนะล่าสุดยี่สิบกว่าขวดไม่ไหวแล้วไม่ได้ร้องเพลงเลย
นี่เหรอ
เออ
อืม
แล้วเรา happy birthday ได้ยัง
แฮปได้แฮปได้หมด
อ่ะตอนนี้หมดเวลาขออีกห้าสิบบ้านสุดท้าย
เดี๋ยวมามึงด้วยมึงเตรียมตัวเลยมึงมึงชวนกูสิ ลูกค้าขาจริงหนูเป็นคนพูดเพราะแต่ว่าอีนี่
พี่บูมไงชวน
โอ้โห
อุ้ยเมื่อกี้ของพี่ปังเซ็ตโลชั่นได้เป็นพันบ้านนะ
เป็นไงเป็นไงพอแล้วแหละบูมขาปังขอบคุณมาก
พันบ้าน สบู่ก็พันบ้าน
สบู่ขอสิบบ้านสุดท้ายค่ะ
สี่บ้านสุดท้ายให้ปังเถอะนะแล้วปังจะรัก
ไมโบ
ไปลองที่ไหนนี่
มาก ฮะ
ไมโบ
ไปลองที่ไหน
ไลอันกาดบัณฑิตทำเดี๋ยวจะทำเพลงกับไลอัน
ที่ไหนอะ
ทำเพลงอ้อนลูกอ้อนแต่ว่า
น้องไรอันอะนะ
อืมแต่ว่าปังเปลี่ยนชื่อเป็นอ้อนตีน
เมื่อยจะพี่
อยากพิษไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรออนตี
อ้อนตีน
ไม่เป็นไร
ก็ เจนนี่ก็ร้องแค่ตีนตีน
เออโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะทางบ้านหนึ่งตัวแล้วพี่พิมพ์ใช่ไหม
มามามา
มี
จบ
มามา
ทางบ้าน
ไหมจบไหมครับบูมขาปังขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวบูมเมื่อยเนาะ
โทรศัพท์
จ้าไม่เป็นไรเลย
ขายโทรศัพท์เหรออุ้ย
ขอบคุณนะคะเอาบูมช่วยขอบคุณหน่อยบูมกลับแล้ว
มาจ้ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ค่
ค่
คะขอบคุณ
ะ
ะ